เอาครับผม สำหรับคลิปนี้ พาพี่น้องมาเบิ่ง ลูกนกกระแตแต้แว้ดคือเก่าพี่น้อง พออีกตัวหนึ่งพี่น้อง ตัวนี้อยู่ระหว่าง อายุประมาณสองสามเดือนนะพี่น้องเด้อ หมูยูน ขน ขนก็ยังบ่เปลี่ยนสีปานใดพี่น้อง นกช่วงระยะนี้ ค่อนข้างที่ซ่อนตัวเร็วเด้อพี่น้องแล่นเร็ว หาโอกาส เห็นยากขนาดนี้นกกัน ระยะช่วงอายุสองเดือนสามเดือน พ่อแม่ฮ้องสนั่นหวั่นไหว แต่ว่าเห็นตัวเดียวครับพี่น้อง อีก ที่เหลือบ่รู้ไปไส อ่าพี่น้อง ถัดมาจากนี้ไม่เห็นอีกตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้ห้างนี้มีสองเนาะ มีอีกตัวหนึ่งเนี่ย แต่ว่ามีตัวเดียวมีสองพี่น้อง มีสองตัว โอ้ อายุประมาณสองสองเดือนนะพี่น้องสองถึงสามเดือนนี่ประมาณ น่ารักบ่พี่น้องนี่ ขอถ่ายหน่อยเด้อ อ่า โอเค ไปแล้ว เอ้าไปแล้ว อย่างไวเลย โอ้ยดอก แล่นอย่างไวเลยพี่น้องว่าเอ้ย สปีดคูณร้อยเลยพี่น้อง โอ้ย ถ่ายแทบจะบ่ทันเลยพี่น้องพูดนะ